สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้เราจะวาดเก้าอี้โมเดลกันนะครับผม ทีนี้อยากจะให้นักเรียนนะครับ เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับผม เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเลย นี้นะครับ เราจะเลือกตัวของ เทมเพลตนะครับ ที่เขียนคำว่าเซนติเมตรนะครับ เราจะเลือกตัวของที่เป็นเซนติเมตรนะครับผม กดเข้าไปเลยครับ พอเรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ อย่างแรกเลย อย่าลืมกดเข้าไปที่ View นะครับผม เข้าไปที่ View ข้างบนนะครับ กดเข้าไปที่ Toolbar นะครับ เข้าไปที่ Toolbar แล้วติ๊ก 2 อย่างนี้ด้วยนะครับ Getting Started ก็คือเปิดเครื่องมือข้างบนนะครับ กับ Large Toolset นะครับ เปิดเครื่องมือด้านข้างนะครับ อีกอันนึงแนะนำที่ให้เปิดคือ View นะครับ เปิดมาได้เลยนะครับ 3 อย่างนี้ ต่อไปนะครับ ให้เข้าไปที่หมวด Windows เข้าไปที่ Model Info นะครับ แล้วก็เช็คเข้าคำว่าเช็คที่คำว่า Unit นะครับ Format ข้างบนนะครับ ให้เป็น Decimal ส่วน Length ด้านล่างนะครับ ให้เป็นเซนติเมตรนะครับ เซนติเมตร แล้วกดปิดไปนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ เราจะวาดเก้าอี้โมเดลนะครับ จากเครื่องมือทั้งหมดนะครับผม เราจะใช้แค่เครื่องมือวาดนะครับ ขออภัยด้วย พูดผิดนะครับ เป็นเครื่องมือ ตัวนี้นะครับ วาดสี่เหลี่ยม rectangle เราจะวาด 40 คูณ 45 นะครับ โดยการ ที่เราจะพิมพ์นะครับ เราจะพิมพ์เลขนะครับ 40 คือผมตอนที่ผมกด ผมยังไม่ได้กดย้ำนะครับ ผมกดจากจุดแรกแล้วผม ออกมาเลย แล้วผมพิมพ์เลขทันทีนะครับ 40 คอมมา 45 เห็นไหมครับ จากหน้าจอ ทีนี้เราก็จะกด enter เลยนะครับ เราจะได้ขนาด 40 คูณ 45 นะครับ เพราะนั้นไม่ใช่เครื่องหมายดอกจันนะครับ ที่เป็นคูณ แต่จะเป็นมอม้า คอมมานะครับ บนแป้นพิมพ์ ต่อไปนะครับ เราจะใช้เครื่องมือ move นะครับ เครื่องมือ move ในการ move ขึ้น กดตัวของ ลูกศรชี้บนหน้าจอด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการล็อกแกนเนาะ เวลาเราโยกไปซ้ายขวา มันจะไม่เบี้ยวไปทางใดทางหนึ่งนะครับ มันจะตรงเป๊ะเลย ต่อไปนะครับ เราจะพิมพ์เลข 40 นะครับ เพื่อดึงขึ้นมา 40 เซนติเมตร กด enter ไปหนึ่งทีครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้ตัวเครื่องมือของ push pull หรือเครื่องมือดึงดันนะครับ ปรับขึ้นมาและพิมพ์ 2.5 นะครับ 2.5 เซนติเมตรนะครับผม ต่อไปนะครับ เราจะปรับมุมมองนะครับผม ลงมาด้านล่าง โดยการใช้เครื่องมือของ Orbit นะครับ ปรับมุมมองนะครับ ถ้ารู้สึกว่างานของนักเรียนทำยากนะครับ ให้ปรับมุมมองให้ชัดเจนนะครับ แล้วงานจะง่ายขึ้นเลย ต่อไปนะครับ เราจะใช้เครื่องมือของตลับเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับผม กดเข้ามาเลยนะครับ แล้ววัดจากจุดมุมบนนะครับ ที่เขียนคำว่า on edge ปรับมาเลยครับ 2.5 เซนติเมตรนะครับผม ต่อไปนะครับ ให้เราทำอย่างนี้ให้ครบ 4 ด้านเลยนะครับ ของสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ เราจะทำให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเพราะเราจะวาด ขาโต๊ะ 4 อันนะครับ 4 มุมแบบนี้นะครับ เราจะทำการ กด จากเส้นที่เราวัดออกมาเห็นไหมครับ ตามรอยปะ เราจะวัดออกมาอีก 5 เซนติเมตรนะครับทำให้ครบ 4 ด้านเลยนะครับผม แล้วหลักการการใช้งานเหมือนเดิมเลยนะครับ คลิกออกมาแล้วห้ามกดคลิกซ้ำนะครับ คลิกออกมาแล้วให้กดเลข 5 แล้วกด Enter ทันที จะเป็นการยืนยันตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับ ต่อไปครับให้เราใช้เครื่องมือ Rectangle นะครับวาด หรือเราจะใช้เครื่องมือลายก็ได้นะครับผม ได้หมดเลยนะครับ ในการวาดรูปสี่เหลี่ยมตามเส้นรอยปะที่วาดไว้นะครับ ย้ำเสมอนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่างานเราทำงานยาก ให้เราปรับมุมมองให้ชัดเจนนะครับ ต่อไปนะครับ ทุกๆ ครั้งเส้นที่ไม่ใช้งานแล้วจากเส้นวัดให้เราลบทิ้งทันทีนะครับ เพื่อทำให้ไม่รกหน้าจอหรือเราสับสนในการวัดงานนะครับ พอเราลบเสร็จแล้วนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือ push pull ดึงขาโต๊ะนะครับ ย้ำนะครับว่าดึงขาโต๊ะ ลงมา 40 เซนติเมตรพิมพ์เลข 40 ได้เลยนะครับ ส่วนต่อไป จะบอกว่าการที่ เงื่อนไขในการใช้งานเหมือนเดิมเลยนะครับถ้าเราดึงออกมาถ้าเราดึงลงมาแล้วห้ามกดคลิกซ้ำเพื่อหยุดแล้ว พิมพ์ 40 เซนติเมตรต่อนะครับแบบนี้ ขาโต๊ะ ก็จะเลยมานะครับมันจะไม่ได้ระยะที่เราต้องการนะครับผมเพราะนั้น เงื่อนไขในการใช้งานคือกดปุ๊บพิมพ์ กดแล้วพิมพ์แล้ว enter ทันทีนะครับ ไม่งั้นมันจะเกินระยะที่เราต้องการนั่นเอง อันนั้นเราทำให้ครบ4มุมเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้ตัวปรับมุมมอง Orbit นะครับปรับขึ้นไปด้านบนนะครับ ทีนี้ เราจะใช้เครื่องมือวัดนะครับ ทำด้านหน้าของทำพนักพิงของเก้าอี้นะครับเหมือนเดิมเลยครับแต่เราจะปรับเป็นทั้งหมด3มุม แต่เราจะเหลือ ด้านใดด้านหนึ่งเอาไว้นะครับ ทำตามได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับให้มันขึ้นว่า on edge แล้วลงมา 2.5 เซนติเมตร ทำให้ครบ3ด้านเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเหลือไว้เพื่อสำหรับไว้สำหรับคนนั่งนะครับเราจะไม่เอาไว้นะครับเราจะไม่ทำนะครับตรงมุมนี้ ต่อไปครับเราจะลากเส้นลงมาเหมือนเดิมเลยครับต่อจากเส้นปะที่แล้ว5เซนติเมตรนะครับ3ด้านเลย <coughs> ขออภัยครับผม ต่อไปนะครับเราจะใช้เครื่องมือ rectangle หรือ line ก็ได้นะครับในการวาด ตัวพนักพิงขึ้นมานะครับผม สับให้ดูเลยนะครับว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองอุปกรณ์เลย แล้วเราจะใช้เครื่องมือ push pull นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับดึงขึ้น 40 เซนติเมตร ในเงื่อนไขในการใช้งานอย่างที่คุณครูบอกไปนะครับ คือห้ามกดแล้วหยุดนะครับไม่งั้นจะเลย ต่อไปนะครับอย่างที่เคยบอกไว้ ยางลบลบทิ้งได้เลยนะครับเส้นที่เราไม่ต้องการวัดแล้ว ลบทิ้งได้เลยครับ ต่อไปผมอยากจะให้นักเรียนนะครับซูมลงมาดูนะครับซูมมาดู ด้านล่างได้เลยนะครับ โดยการ เลื่อนเมาส์นะครับ ปุ่มตรงกลางเมาส์นั่นเองนะครับ หรือสกอร์เมาส์นะครับเพื่อทำการซูมเข้ามา เราจะใช้เครื่องมือวัดนะครับ วัดจากด้านล่างของขาโต๊ะด้านข้างนะครับย้ำนะครับว่าด้านข้างนะครับด้านข้างของเก้าอี้ไม่ใช่โต๊ะขออภัยครับ ด้านข้างของเก้าอี้นะครับให้มันขึ้น on edge เหมือนเดิมครับแล้วดึงขึ้นมา แล้วเราจะพิมพ์ 10 นะครับผม ขออภัยครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเราทำงานผิดทำงานพลาด ให้เรา Ctrl Z นะครับ แล้วก็ปรับมุมมองใหม่นะครับผมต่อไปนะครับ เราจะจากจุดล่างเหมือนเดิมนะครับ เราเพิ่มไปอีก10นะครับผม ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับผมต่อไปนะครับ ให้เราเลือกเครื่องมือ rectangle นะครับผม ในการวาดนะครับ เราจะวาดรูปสี่เหลี่ยม โดยที่เราตีกรอบนะครับ เมื่อเราเริ่มจากจุดหนึ่งมันจะขึ้นชื่อว่า intersection นะครับ จุดมุมหนึ่ง แล้วเรามาประจบที่อีกจุดมุมหนึ่ง มันจะขึ้นคำว่า intersection เหมือนกันนะครับ ทำแบบนี้2ด้านเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ เมื่อเราได้ขาโต๊ะขออภัยครับ ขาเก้าอี้แบบนี้แล้ว เราจะใช้เครื่องมือ push pull นะครับ ดึงขึ้นมาตามเส้นที่เราวาดได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำให้ข้างล่างเป็นตัว H นะครับ ก็คือมีไม้ขั้นเท้านะครับ ฝั่งนี้นะครับผม เราจะใช้เครื่องมือตลับเมตรเหมือนเดิมนะครับผม อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราไม่ใช้แล้วให้ลบทิ้งทุกครั้ง เราจะใช้เครื่องมือวัดออกมาได้เลยนะครับ 12.5 เซนติเมตรนะครับสองด้านเลยนะครับผมทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับต่อไปครับ เราจะใช้เครื่องมือเหมือนเดิมเลยนะครับ rectangle ในการวาด เห็นไหมครับว่าคลิกไปที่มุมใดมุมหนึ่งมันจะขึ้นคำว่า intersection แล้วเราจะใช้เครื่องมือ push pull นะครับ ดึงลงมาได้เลยแล้วเราเส้นที่เราไม่ใช้เราลบได้เลยครับ ต่อไปครับ เราจะทำด้านส่วนของด้านบนนะครับผม ทั้งสองด้านนะครับ เราจะใช้เครื่องมือตลับเมตรนะครับ วัดเหมือนเดิมเลย วัดลงมา5เซนติเมตรนะครับ ผิดกด Ctrl Z นะครับ พอเราวัดแบบนี้แล้วเราวัดทั้งสองด้านเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้เครื่องมือ วาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับหรือ rectangle จุดแรกนะครับ endpoint ลากแล้วมาบรรจบจุดที่ intersection นะครับ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีส่วนเกินมาก็คือรูปสี่เหลี่ยมให้เรากดคีย์ลัด space bar หรือเอาเมาส์มาจิ้ม ลูกศรตรงนี้ที่ชื่อว่า select นะครับ คลิกซ้ายลงไปหนึ่งทีให้มันขึ้นสีเทาแบบนี้นะครับคลิกขวา แล้วกดลบได้เลยนะครับ ตัวคลิกขวาที่พูดมานั้นก็คือตัวของยางลบนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเห็นว่า ตัวของโมเดลยังไม่เต็มใช่ไหมครับเราจะใช้เครื่องมือ push pull ดึงเหมือนเดิมครับผม ทีนี้ บางคนอาจจะประสบปัญหาว่าทำไมโมเดลมันถึงดูไม่เต็มอาจจะเป็นรูในบางครั้งอย่าพยายามใช้ push pull ดึงขึ้นมานะครับมันจะเป็นการทดแทนพื้นที่ นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นการทดแทนพื้นที่แล้วโมเดลเราก็จะเป็นรูเห็นไหมครับ มันอาจจะเป็นรูด้านในหรือว่าฝั่งบนอะไรแบบนี้ได้หมดเลยครับให้เรา นะครับแก้ปัญหาด้วยการใช้ลาย เหมือนเดิมครับลากจากจุด endpoint ขึ้นมา มาที่จุด endpoint อีกด้านหนึ่งครับโมเดลเราก็จะปิดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราจะสังเกตว่าโมเดลของเรา นะครับ สีไม่เหมือนกับโมเดลชิ้นอื่นนะครับ จากที่เราแก้แล้วให้เรากดคีย์ลัด space bar หรือเราเมาส์มาจิ้มตรงนี้ก็ได้นะครับจิ้มไปนะครับคลิกขวา หาคำว่าตัวนี้นะครับ reverse face แล้วโมเดลก็จะกลับมาเป็นสีขาวปกติแล้วครับผม ส่วนต่อไปนะครับ เราจะลบตรงนี้ออก ลบตรงนี้ออกไปเลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของพนักพิงนะครับผม ให้เราตลับเมตรเหมือนเดิมนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ติ๊กขึ้นไปจะเขียนคำว่า on edge นะครับผม ลากลงมาแล้วพิมพ์เลข5ทำแบบนี้จากเส้นเดิม3ครั้ง ต่อไปนะครับเราจะใช้เครื่องมือวาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับผม มาที่จุดบนแรกนะครับที่เขียนคำว่า endpoint แล้วดึงลงมาบรรจบได้เลยนะครับ ถ้าเป็นส่วนที่มีระยะอยู่แล้วจะเขียนคำว่า intersection นะครับแล้วมันจะมีรูปกากบาท ต่อไปนะครับผมเราจะทำการลบเส้นทิ้งได้เลยครับ แล้วเราจะใช้เครื่องมือ push pull นะครับเพื่อดึงพนักพิงตรงนี้มันมีอาการเบี้ยวนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแก้มันนิดนึง ครับเดี๋ยวเราจะลบเส้นนี้ออกครับ การแก้ใหม่นะครับถ้างานผิดพลาด เราก็ลบเส้นออกครับ เราจะใช้เครื่องมือ push pull นะครับดึงโมเดลที่เขาเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเส้นอย่างนี้ดึงมาให้เต็มได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเก้าอี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับเราจะทำการลงสีกันนะครับผม ด้วยการคลิกเข้าไปที่ material นะครับ คลิกเข้าไปที่ material นะครับ กดตรงนี้นะครับ create material เราทำการเลือกสีได้เลยนะครับ ทีนี้ เราก็สามารถนำสีมาใส่ได้เลยนะครับอยากให้เก้าอี้เป็นสีอะไรปรับตรงให้ได้เลยนะครับปรับตรงสีได้เลย ผมอยากให้เก้าอี้เป็นสีนี้เราก็ใส่สีได้นะครับ สามารถใส่สีได้เลยนะครับตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับผมย้อนกลับนิดนึงผมไม่อยากได้สีนี้ ผมก็จะค้นหาสีสักครู่นะครับ เรา เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้เหมาะกับงานของเรา มาเลือกมานะครับตรง select นะครับตรง material เราหาคำว่าไม้นะครับ wood ไม้ ทีนี้เราจะทำการลงสีทั้งหมดนะครับให้เราคลิกก่อนหนึ่งทีนะครับกดปุ่มแล้ว space bar ให้ไปเลือกที่ select นะครับ เราจะเลือกโมเดลทั้งหมดนะครับ ถ้าเราจะเลือกโมเดลทั้งหมด มีวิธีแรกนะครับก็คือการคุมโมเดล แต่มันจะมีบางส่วนเห็นไหมครับ นักเรียนที่มันจะไม่คุมนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยการที่เราจะคลิก 3 ครั้ง 1 2 3 จะเป็นการคลุมโมเดลทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลุมโมเดลเฉพาะด้วยนะครับ แล้วเราก็จะลงสีกันเลยนะครับ อย่างเช่นสีนี้ไม่สวยเราก็จะปรับสีอื่นได้เลยนะครับ ที่เป็นสีไม้ โอเค ทีนี้เราก็จะได้เก้าอี้นักเรียนสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ส่วนวันนี้ครูจะตั้งโจทย์ให้เรานะครับ ปรับเปลี่ยนการใช้งาน นิดหนึ่งนะครับ โดยการใส่ความคิดสร้างสรรค์ ลงไป เดี๋ยวคุณครูจะลบหัวเก้าอี้ออกนะครับ ให้คุณครูจะให้นักเรียนนะครับ ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปนะครับ อยากจะให้เก้าอี้ตรงนี้เป็นวงกลม หรืออยากจะให้มันงอไปอีกนิดนึง หรืออยากจะให้ปรับเปลี่ยน ได้หมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ต้องไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงหัวของเก้าอี้นะครับพนักพิง ส่วนมาตรฐานของเก้าอี้นะครับ จะมี4ขา 2พนักพิง นะครับ แล้วก็ตัวของ ไม้ขั้นตรงกลางนะครับ ทีนี้เก้าอี้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ